สวนครัวรั้วกินได้ เดี๋ยวพี่น้องเกษตรบ้านเฮา <laughs> ว้ายเน่า เสียดายเด้ อืม วิถีชีวิต เออเกษตรบ้านเฮา นี่ ว้า ถ่ายหรือวิดีโอ วิดีโอแม่นบ่ เบิ่งเด้อค่ะนี่ยายปังจมเป็น เบิ่งมันหัวใหญ่หรือบ่ใหญ่ คือเบิ่งมีบ่กี่ มีบ่กี่ต้นแต่ว่า แต่ละหัวนะคะ เนี่ย แค่ปลูกในสวนนิดๆหน่อยๆ มาเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาซอยสับ เบิ่งนี่ ต้นเดียวค่ะ เราอยู่อย่างมีความสุขแบบชาวบ้าน เออ แม่ปั่งฟีเบอร์นะคะ มาค่ะมาไผสิมาซอยสับก็มาเด้อมันหลายเติบ <laughs> บ่ได้บ้าไรสาระเด้อนี่มีสาระเราถึงเรามีที่น้อยแล้วก็เราต้องมีที่ทำกิน ในสวนนี่ก็ปลูก ปลูกมะนาวปลูกผักสวนครัวทุกอย่างเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามอัธยาศัย ของเราชาวบ้าน สับเพื่อตาก ปีนี้ไม่ได้ปลูกเยอะปลูกน้อย แต่หัวมันใหญ่ พอก่อน